สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เช้านี้ที่สำนักสงฆ์อำไพวัลย์วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ คุณผู้ชมที่รับชมรับฟังนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับมะลิด้วยนะคะ วันนี้มะลิก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มาทำบุญที่วัดสว่างธรรมบันดาลสำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะคะ ก็มีหลายท่านหลายคนที่เดินทางมาทำบุญกับปู่นะคะ ปู่ท่านก็รับแขกหรือรับญาติธรรมมาทำพิธีก็จะเป็นช่วงเช้านะคะ ถ้าวันไหนคนเยอะนะคะ ก็จะเข้าเป็นกลุ่มนะคะ คุณผู้ชมคะ ก็จะเป็นรอบ รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง รอบที่สามนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ไม่เกินเที่ยงนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นช่วงเช้าไม่เกินเที่ยง ช่วงบ่ายก็จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะ แต่ท่านก็รับแขกเป็นเวลานะคะ ยังไงก็มะลิก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ญาติธรรมที่มาถวายจตุปัจจัยวันนี้นะคะ มาร่วมสร้างศาลามาทำบุญนะคะ มาถวายอาหารเช้านะคะ มาฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ มาขอกำลังใจ มาขอขมากรรม ขออโหสิกรรมนะคะ หลายอย่างนะคะที่เห็นกันนะคะ ก็จะมีเจิมรถบ้างนะคะ เจิมรถ เจิมกระเป๋า เจิมป้ายร้านค้าร้านขายนะคะ เจิมรูปมงคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปพญานาค รูปองค์เทพหรือหลายๆอย่างนะคะ แต่ก็เรียกได้ว่ามาสะเดาะเคราะห์มาเสริมบารมีเพื่อเป็นขวัญกำลังใจก็ได้นะคะ คุณผู้ชมคะ ปู่ท่านก็เมตตาทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เดินทางมาที่นี่นะคะ ถ้าท่านพอมีกำลังท่านก็จะต้อนรับแขกทุกวันนะคะ จนถึงเที่ยงนะ สำหรับช่วงบ่ายนะคะ คุณผู้ชมคะ บางวันท่านก็ติดกิจนิมนต์นะคะ สำหรับญาติธรรมที่เดินทางมาทำบุญวันนี้นะคะ มะลิก็ขออนุโมทนาในบุญในกุศลกับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะคะ มะลิก็ขอพรนะคะ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์นะคะ ขอปู่ย่าท่าเสด็จนะคะ ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ขอให้ญาติธรรมทุกคนทุกท่านที่มาทำบุญวันนี้ มีความสุขร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องมะลิ Channel ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวมะลิก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปส่องขันน้ำมนต์นะคะ ไปส่องขันน้ำมนต์เผื่ออาจจะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคให้กับญาติธรรมนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกสามนะคะ คุณผู้ชมคะ เผื่ออาจจะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ เผื่อคุณผู้ชมอาจจะโชคดีนะคะ ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมะลิก็ จะพาคุณผู้ชมมาดูขันน้ำมนต์นะคะ ซึ่งญาติธรรมสองท่านนี้นะคะ งวดที่แล้วนะคะท่านก็ตีได้เป็นเลขหนึ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาถาม ท่านว่าทำไมถึงตีได้นะคะ หรือว่าทำยังไงนะคะ ก่อนที่จะดูขันน้ำมนต์นะคะ มีเคล็ดลับอะไรไหมอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูนะคะ แม่ ทำยังไงจะดูขันน้ำมนต์ดูให้มันถูก ตีเป็น
ใช่
แม่ทำยังไงดูขันน้ำมนต์ครั้งก่อนที่ตีได้หนึ่งหนึ่งอ่ะ
มันก็เป็นขีดเนาะ งวดก่อนอืม
ล้างหน้านะ
ต้องต้องทำยังไงก่อนนะคะ
ล้างหน้า ก่อนเขาสิเบิ่งเขาล้างหน้าล้างหน้า
อธิษฐาน
อธิษฐาน อธิษฐานเขาก็เบิ่ง
ล้างหน้าล้าง
ค่ะ
ล้างหน้าแล้วก็อธิษฐานแล้วก็มาเบิ่งเพิ่นไปให้งวดก่อน
ค่ะงวดที่แล้วท่านสองท่านนี้ตีตีได้เป็นเลขหนึ่งหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมคะ ก็ไม่รู้ได้โชคเท่าไหร่นะคะแม่ หมื่นสี่อีกอีกท่านหนึ่งได้เยอะไหม
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวงวดนี้จะให้สองท่านนี้ลองตีให้คุณผู้ชมนะคะ เพื่ออาจจะเป็น โชคเป็นลาภก็ได้เนาะนะคะ สักงวดนะคะ ก็ลองลองลองตีให้หนูหน่อยค่ะแม่
ก็เป็นเก้าเจ็ดได้เยอะอ่อง
เจ็ดหนึ่งแล้วนี่เฮ็ด
พอเห็นเป็นเก้าเจ็ด เนี่ยเนี่ยเนี่ยเลขเก้ากับเจ็ดเออเป็นเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดปฏิไซไซอนุดูอ่าไหนเบอร์
นี่นี่นี่คือเป็นเก้าอันนี้เป็นเจ็ด
เจ็ด นี่เจ็ด อืม
อืมเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดกับเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดกับเจ็ดหนึ่ง
ใส่เจ็ดเจ็ดหนึ่งดูยังไงเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดกับเจ็ดหนึ่ง ก็นี่ไงหนึ่งนี่ไงหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
อันนี้เก้าอันนี้เจ็ดใช่ไหม นี่ไงดู
อืม ค่ะ
เก้ากับเจ็ดหนึ่ง
ค่ะคุณผู้ชมคะ ญาติธรรมเราเมื่อสักครู่นะคะเพิ่นก็ตีได้เป็นเพิ่นบอกว่าเก้าเจ็ดนะคะ กับ เจ็ดหนึ่งนะคะเพิ่นตีให้ช่องมะลิ Channel นะคะคุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมท่านอื่นอาจจะเห็นเป็นตัวอื่นก็ไม่ไม่อาจจะ แล้วแต่โชคลาภของท่านเนาะแต่ว่า ท่านที่เคยมีโชคลาภจากขันน้ำมนต์ที่สำนักสงฆ์อภัยวันนะคะ ตีให้กับช่องมะลินะคะ เป็นเก้าเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งเนาะแม่เนาะ
ค่ะ เจ็ดงามงามไหมเจ็ดงามเลย
เจ็ด
เจ็ดงามงาม
อ่ะแม่แม่ลองวาดเจ็ดให้ดูหน่อยค่ะ ให้คุณผู้ชมดูหน่อย ไหน
นี่ไงเจ็ด
ที่แม่เห็นเป็นเจ็ด
เจ็ดนี่ไง
เจ็ด
อันนี้เก้า อันนี้หนึ่ง
อ่า ค่ะ
ค่ะอันนี้ดูอันนี้ก็เป็นเจ็ดนี่เจ็ด
อืม ค่ะ อ่ะให้หลายท่านดูหลายมุมนะคะ
ค่ะเบิ่งดูละแม่ แม่สองเตาคือแล้ว
ดูหลายๆมุมสิ
นี่ไงเจ็ดตรงนี้อ่ะ
อืม
อันนี้เลขหนึ่งอันนี้เลขเก้า
ค่ะ
เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเลขสามตัวเนี่ย เจ็ดงามเลยนี่
อืม
เจ็ด นี่ก็เป็นเลขเก้า อันลูกไปใส่เนาะ
มาแล้วยกไปไว้เนี่ยยกไปไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูหลาย ๆ มุมก่อนนะคะ
อืมเบิ่งหลายๆมุม เป็นหกเก้าก็ได้ได้จ้ะเป็นเจ็ดเก้าก็ได้
ไหนแม่หกหกเก้าตรงไหนคะชี้ให้ดูหน่อยค่ะ
อันอันผู้ผู้ผู้ลางคนเขาเจ้าสิเบิ่ง บางเที่ยอันนี้ก็เป็นกลับหัวแม่นบ่
ค่ะ
นี่เก้าก็กลับหัวคือกันเด้
หกเป็นเก้าเก้าเป็นหกอะไรอย่างเงี้ยบ่
เออแม่น
จ้ะ
เนี่ยในนี้มันสิเป็นหนึ่งหกเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าก็ได้แล้วแต่ผู้สิตี
อืมหนึ่งหกเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าก็ได้เนาะ คุณยายเห็นเป็นตัวไหนคะ <laughs> ขันน้ำมนต์ครั้งก่อนได้หนึ่งหนึ่งนะ จ้ะ สองคนนั้นเพื่อน ได้ห้าหมื่น คนหนึ่งได้หมื่นกว่า อ่ะดูหลายๆทิศนะคะ
มือ
คือสิมาเฮ็ด
มื้อวันที่หนึ่งเนี่ยเช้าสวยปานใดบุจ้ะ
อ่ะ อัน แล้วแต่ปู่เพิ่นจะให้ไหมคะแม่คือถ้าเพิ่นให้
ที่ จับ
ภายในตอนนั้นคือลงให้ดูทันทีนะคะแม่
จ้า
จ้ะ
พอดีลูกชายเอาเจกอันนั้นไปอยู่อ่านส่งให้แม่นะเด้อสนอกแม่ค้าขายของแล้วก็บ่ค่อยมีเวลาพอดี
ค่ะ กำหนดกำหนดให้บ่ได้
มื้อว่ามื้อนั้นเจ๊ตังเอาไปก่อนนะ
จ้ะ
เออพอดีค่อยเห็นมะลิแม่เลยเว้าให้ลูกฟัง
ค่ะ
เช้าเช้าเจ๊ตังเอามาเพิ่นอยากเว้าว่าคือมะลิเพิ่นอยากว่า ก็เลยได้อ่า
จ้ะ แล้วแล้วแต่คนตีถูกเหมือนกันนะคะแม่
จ้า
บางคนอาจจะเห็นเป็นตัวหนึ่ง
น้องสาวพี่สาวนะเอาแต่สามตัวสองตัวบ่เอา
จ้ะ
แม่ก็เลยบอกว่าถ้าเอาบ่เป็นเก้าเก้าก็เป็นหนึ่งหนึ่งเด้อสนอกก็บอกลูก
ขันน้ำมนต์ครั้งก่อนมันก็เป็นหลายตัวอยู่
แต่แต่ขันน้ำมนต์เพิ่นบ่ได้เบิ่งกันสันได้แต่ตัว
แต่ว่าแม่ออกที่อยู่วัดเนี่ยเพิ่นเพิ่นตีได้หนึ่งหนึ่งเพิ่นก็เลยได้ห้าหมื่น
อันนี้เพิ่น อันนี้เพิ่นตีเพิ่นตีได้ตัวใดนี่
เพิ่นว่าเก้าเจ็ดเนี่ย ก็มีหกอย่าง
บ่
หกหนึ่งเจ็ดบอกหรือเท่าไหร่
บ่
อันนี้เพิ่นว่าอันนี้เพิ่นว่าอันนี้เป็นเจ็ดเพิ่นว่าเพิ่นตีให้หนูเมื่อคืนอันนี้เจ็ดอันนี้เป็นหนึ่งเพิ่นว่า
อืม
แต่ตัวนี้เป็นเก้าหรือหกก็ได้เพิ่นว่าเพิ่นตีให้หนูนะ
แม่น อันนี้คือหกอยู่
จ้ะ
มันโค้งงามหลายเนาะโค้งงาม
จ้ะ
แต่ว่าโค้งจั่งซี้เลขคู่โค้งจั่งซี้เป็นเลขหนึ่งเนาะ โค้งซุเที่ยโค้งงามงามจั่งซี้เป็นเลขหนึ่งซุเที่ยเออ
ไม่ได้หนึ่งใช่ไหม ครั้งก่อนก็เป็นนี้เนาะ
ข้างก่อนก็โค้งจั่งซี้ก็เป็นเลขหนึ่งครั้งครั้งก่อนที่ออกกัน
สันน่ะสันสันละ
หนึ่งสามเก้านั่นก็โค้งจั่งซี้ก็ตีเป็นหนึ่งแม่นอีหลี
บ่สันเอาความฝัน เอาความ
แม่
ข้อย
ฝัน
แม่
ว่าอยู่
เรานำ
แม่เห็นเป็นตัวไหนแม่ตีให้หนูบ้าง
อือ งวดหนึ่งหันแต่ได้ตีอยู่ว่าหนึ่งหนึ่งอยู่
มันแล้วแต่ตาอีหลีเด้อขันน้ำมนต์นี่เด้อ
อืม เนี่ย เนี่ยเลขนี่คือว่าเราตีว่าเราเขียนนี่คือเป็นเลขหนึ่งเนี่ย
แม่นบ่
อืม
บางหันเพิ่นก็เห็นเป็นหนึ่งคือกันอยู่ค่ะ
เพราะว่านั่นเราเขียนหลายๆเที่ยคันโค้งสไตล์เนี่ย เลขไทยก็ช่าง เป็นเลขหนึ่งซุเที่ย
อืม
บ่เป็นเลขอื่น
จ้ะ
ปู่เลาเขียน ตียามใดก็เป็นเลข
แล้วเราลงเราลงเตาเนาะฉันตีเป็นสองแปดแปดวันนี้เลขโทรศัพท์ฉันห้าแปดแปดเขาจ่ายบ่เต็มฉันบ่เอา
ขนาดออกกันห้าสามงวดนั่น
เลขมีหนึ่งเลยนะ เลขมีหนึ่ง
ห้ากับสาม
หนึ่งบ่
จ้ะหนึ่ง
น่ะเกี่ยวกันอยู่นั่น
กับเต่านี่นะเป็นแปดแปด
เราก็เบิ่งออก
นี่ผู้เพิ่
ดี
เลขสามเราสิเป็นอีกแบบหนึ่ง
นถือกเมื่อกี้เนี่ย ผู้เพิ่นถือกตีถือกเมื่อกี้
จ้า ตีนะทั้งขันน้ำมนต์เด้
มีหนึ่ง ว่ามีหนึ่งน่ะหนึ่งเจ็ด
แม่นบ่
เจ็ดหนึ่ง
เนาะว่าแม่นบ่นั่น
เนาะคือเลขหนึ่งเนาะ
เป็นเจ็ดเก้าก็ได้อยู่เด้
นี่เลขเจ็ดนี่เจ็ดเลขเจ็ดนี่เลขหนึ่ง
จ้า
เบิ่งเบิ่งหลายๆมุม
อันนั่นเลยป้องอ๋อเออเออไว้หันก่อนแม่นโจคือข่อยเลย เออข้อยก็ว่าข้อยว่าเลขหนึ่งมันงามน่ะ
เก้าแล้วนะ
มันมันจะไปเป็นเลขอื่นบ่ได้เนาะ
นะเก้าแล้วนะเก้ากลับหัวก็เป็นหก
ที่อ้ายเจอแยะ
เอ้ยให้โชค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 
<laughs> ค่ะ